วันนี้พี่เคมีเทคนิคที่จะแปลงโฉมสาวๆให้เป็นคนใหม่ค่ะ ด้วยกระเป๋าเมคอัพชุดนี้เลยค่ะ สาวๆที่มีผิวแห้งก็เตรียมผิวให้ดูนุ่มชุ่มชื่นด้วยมอยเจอไรเซอร์ก่อนค่ะ แล้วก็เพิ่มความนวลเนียนอีกครั้งหนึ่งด้วยแป้งผสมรองพื้นนะคะให้ทั่วหน้าค่ะ มาเทคนิคการให้สีสันบนเปลือกตานะคะสำหรับคนที่กระบอกตาค่อนข้างเล็กและแคบนะคะ แนะนำให้เลือกใช้อายแชโดว์โทนสีอ่อนๆนะคะ ส้มทองนี้นะคะไล่ทั่วบริเวณเปลือกตาค่ะ หลังจากนั้นก็คาดโครงเบาๆด้วยโทนสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ช่วงบริเวณหางตานิดเดียวค่ะ ติดขนตาปลอมแบบธรรมชาติ แล้วก็ปัดมาสคาร่าให้ขนตาดูหนา แล้วก็ดูเรียงเส้นขึ้นค่ะ ควรจะเขียนคิ้วให้โก่งโค้งขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ เพื่อจะได้เปิดรูปดวงตาให้ดูกว้างขึ้นค่ะ เน้นโครงหน้าด้วยสีน้ำตาลอมส้มนี้นะคะ ตรงแก้มแล้วก็รูปกรอบหน้าค่ะ ลายสีชมพูนะ ช่วงบริเวณพวงแก้มค่ะ ส่วนสีลิปสติกก็เลือกใช้สีน้ำตาลช็อกโกแลตค่ะ จะทำให้ดูเปรี้ยวโดดเด่นขึ้นทันทีค่ะ แค่เซตนี้ก็สวยทันสมัยได้แล้วค่ะ ใครที่มีปัญหาให้พี่เคช่วยแก้ไขปรับรูปหน้าตรงจุดไหน ส่งมาตามที่นี่ได้เลย
Catching my breath, letting it go, turning my cheek for the sake of the show. Now that you know this is my life, I won't be told what's supposed to be right. Catch my breath, no one can hold me back. I ain't got time.